กันขอบนะคะ สุดเทพเลยกันขอบตัวนี้นะ ถ้าไม่มีกันขอบนะ ลูกค้าก็จะไม่หล่อไม่เท่นะคะ ทุกคนและลูกค้าก็จะไม่ติดใจร้านเรานะ 5027 นะคะ ตัวนี้ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันเลย Limited นะ Edition ทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นฟันเฟดนะคะ2ชั้นนะทุกคน ในการที่จะตัดผมเก่งและก็เป็นเร็วอุปกรณ์ก็ต้องสำคัญอันดับหนึ่งเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับมีนาบาร์เบอร์นะคะ
โอ้โห สุดยอดช่างมีนาเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็วันนี้จะมาล้วงลับเกี่ยวกับอุปกรณ์ของช่างมีนานะ
ได้เลย
ว่าช่างมีนาเนี่ยใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับทำไมถึงตัดผมดีตัดผมเก่ง
ค่ะ ใช่แล้วอุปกรณ์มันก็ต้องสำคัญนะคะ
จังเลย
ในการที่จะตัดผมเก่งและก็เป็นเร็วอุปกรณ์ก็ต้องสำคัญอันดับหนึ่งเลยนะคะ มาเรามาดูกันนะคะว่าเราใช้อะไรบ้าง ก็มันมีเศษผมนะทุกคน เพราะว่าเพิ่งตัดลูกค้าไปนะคะ
อันนี้เราก็ทำการปัดเลยเนาะช่างมีนา
ใช่ ก็นี่นะคะ แปรงสีฟันนะ อันเก่าๆเนาะหรือไม่ก็อันใหม่ๆก็ได้มาปั่นนะคะ มันก็จะเร็วกว่านะคะทุกคน
อันนี้ก็ใช้เทคนิคเดียวกันนะครับแปรงสีฟันเลยนะครับ
ใช่ และตัวนี้นะคะทุกคนนี่เป็นตัวซุนเหมยนะคะ แต่เราก็จะมีโลโก้ของต้าบาร์เบอร์นะทุกคน เป็น Limited นะ Edition ทุกคน ตัวนี้ก็จะเป็นฟันเฟดนะคะ2ชั้นนะทุกคน และตัวนี้นะคะคือที่สุดแล้วทุกคน คือตัดนะคะ แค่ตัวเดียวคือเอาอยู่ทุกคน 20-30 หัวนะ ตัวนี้คือไม่ร้องเลยค่ะ สุดยอดมากตัวนี้ฟันเฟดนะทุกคน เทียบเท่าเมจิก 4-5 พัน 6,000 นะทุกคนเนี่ยตัวเนี้ย และต่อมานะคะตัวนี้เลยกันขอบนะคะ สุดเทพเลยกันขอบตัวนี้นะ ถ้าไม่มีกันขอบนะ ลูกค้าก็จะไม่หล่อไม่เท่นะคะ ทุกคน และลูกค้าก็จะไม่ติดใจร้านเรานะและ
ต่อมาล่ะช่างมีนา
ต่อมานะคะเป็นตัวนี้เลย 5027 นะคะ ตัวนี้ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันเลยทำไมรู้ไหมนะคะ เวลามีนาขึ้นทรงนะคะ มีนาก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ในการเก็บทรงขึ้นไปแต่งทรงขึ้นไปนะคะ เพราะตัวนี้มีน้ำหนักที่ เบากว่าตัวใหญ่นะคะ ตัวใหญ่ช่างมีนาจะใช้ขึ้นทรงนะคะ ก็คือใส่ตัวรองขึ้นทรงไปก่อนนะคะ เทียบเท่ากันเลยตัวนี้นะคะ รอบอยู่ที่ 7,000 รอบ และตัวนี้ก็อยู่ที่ 7,000 รอบเหมือนกันนะคะ ตัวนี้คือสูสีกันเลยนะคะโหสองคู่นี้นะคะ สุดยอดมากทุกคน การมีอุปกรณ์นะคะสำคัญจริงๆนะคะ และตัวนี้นะคะเป็นปัตตาเลี่ยน T2 นะคะ ที่เพื่อนๆนะคะ ติดตามช่างมีนาถามกันเยอะมากว่าปัตตาเลี่ยนตัวนี้เป็นยี่ห้ออะไรนะคะ ทุกคนตัวนี้ก็ใช้มานานมากๆเลยนะ ราคาก็เกินพันอยู่นะทุกคนเกือบ 2,000 นะตัวนี้ นะคะก็ปรับได้ นี่อย่างนี้นะคะทุกคน โอเคนะคะแล้วก็จะมีตัวรองนะคะ มีตัวรองเป็นเบอร์1ถึงเบอร์6นะทุกคนแล้วก็จะมีตัวรองของตัวอื่นบ้างนะคะแล้วก็ตัวที่สำคัญเลยขาดไม่ได้สำหรับการตัดผมของช่างมีนานะคะเป็นทางลัดและก็ตัดเร็วรวดเร็วทันใจนะก็คือมี 1.5 และก็ 0.5 นะคะในการไถขึ้นทรงนะคะ
สุดยอดนะครับ
เก็บทรงนะคะทุกคนตัดไม่นานเลย
ถือว่าสำคัญนะ
นะคะ
ถือว่าสำคัญนะครับ
15 นาทีเสร็จนะคะ นี่นะคะกรรไกรก็ของจากัวนะคะที่มีนาใช้นะคือยี่ห้อนี้มีนาใช้มานานแล้วคือชอบมากๆเลยนะ คือมันตัดแล้วก็คมอ่ะตัดแล้วมันโดนนิ้วทุกครั้งนะคะแบบสุดจัดนะตัวนี้
เลือดออกเลยใช่ไหม
ใช่และต่อมานะคะเราก็จะมีนะคะตัว ผ้านะคะรองคอนะคะก็คือการ พับใส่คอของเขานะคะก็จะเป็นกระดาษทิชชู่นะคะช่างมีนาก็จะใช้เป็นกระดาษทิชชู่นะคะหรือไม่ก็ใช้เป็นกระดาษก็ได้นะคะกระดาษรองคอนะคะ และต่อมานะคะก็จะเป็นตัวมีดโกนนะคะทุกคนด้ามมีดโกนของมีนาก็จะใช้ตัวสแตนเลสตัวนี้นะคะเป็นเหล็กล้วนๆนะตัวนี้นะก็มีความหนักนิดนึงนะเพื่อนๆถ้าใครไม่ชอบหนักๆนะก็ไม่แนะนำที่จะใช้ดีกว่าแต่มีนาใช้ตั้งแต่ตอนเรียนคุ้นชินกับความหนักเนาะมันก็จะแรงในการกันของมันก็จะดีกว่านะคะทุกคนและกิ๊บติดผมนะคะที่ขาดไม่ได้เลยมันอาจจะเป็นความน้อยนิดนะคะแต่ถ้าขาดนี้ไปก็จะเปิดข้างไม่ได้นะเพื่อนๆหรือไม่ก็ตัดทรงถูกบอกไม่ได้เลยนะ เราต้องมี4อันนะคะแต่ช่างมีนามีแค่2อันมีนาก็ทำงานได้นะคะทุกคน โอเคและที่สำคัญเลยนะคะ ใบมีดดองโก้นะคะนี่นะคะใช้มาตั้งนานมากๆเลยนะทุกคนตัวนี้นะคะดองโก้นะคะใช้ดีมาก และก็จะมีนะคะแปรงปัดแบบนี้นะคะที่ สอดนิ้วนะคะตัวนี้ก็ใช้ดีค่ะ และก็จะมีนะคะนี่ น่ารักไหม ก็ตัวนี้นะคะจะปัดให้ลูกค้านะคะเป็นแบบแปรงปัดอย่างนี้นะขนนุ่มๆนะทุกคน ช่างมันก็จะใช้แบบนี้โอ้นี่ใช้มานานก็ดูดี <laughs> ดูกันว่านี่
ใช้มาจนพังนะครับซื้อ120นะครับทำเงินไปกี่แสนแล้ว
ใช่โอ้ยใช้มานานนะตรงเนี้ยแว็กผมอ่ะ
ใช่ไหม ทำงานได้หลายแสนแล้วใช่ไหม
ใช่เพราะว่าการที่ไม่แพงก็ไม่เป็นไรนะทุกคนไม่มีใครมาว่าเราหรอกอยู่ที่ฝีมือทุกคน
ก็ใช้เหมือนกันนะ ใช่เนาะสำคัญอยู่ที่ฝีมือนะครับทุกคน
ใช่ โอเคแล้วก็นี่นะคะ
นักเรียนช่างใหม่
อันนี้ช่างมีนาก็ใช้เหมือนกันแต่ช่างมีนาก็จะมีความสะดวกกับการใช้กระดาษทิชชู่มากกว่ามันจะรวดเร็วกว่าและการเซ็ตผมของช่างมีนานะคะในการตัดผมเสร็จเลยนะคะมีนาก็จะเซ็ตให้นะคะหลายอย่างเลยเราจะดูเส้นผมนะคะว่าลูกค้ามีเส้นผมยังไงบ้างก็สำหรับคนผมบางนะตัวนี้เซ็ตแล้วมันก็จะดูยุ่มๆนะคะดูให้เหมือนแบบลักษณะมีความแบบวอลลุ่มมีความแบบผมหนาๆได้เลยตัวนี้นะทุกคนสองตัวนี้ใช้มูสก็ได้นะคะและตัวนี้นะคะก็คือสเปรย์ฝุ่นนะคะนี่ก็ใช้สำหรับคนที่มีเส้นผมที่แข็งนะคะในการเซตให้เขานะคะเราก็จะใช้ โปเมดของ Kingstar ตัวนี้นะคะ แล้วก็เป็นโปเมดแบบนี้นะ คือแบบโปเมดที่มันเป็นแบบคล้ายๆขี้ผึ้งเงี้ยทุกคน และที่ขาดไม่ได้นะคะ ในการตัดผมชายนะคะ ก็คือไดร์เป่าผมนะ ตัวนี้ก็เหมือน item ของการมีปัตตาเลี่ยนเหมือนกันนะ ตัวนี้ก็เวลาเราตัดผมเสร็จเราก็ต้องไดร์ผมให้ลูกค้านะคะ แล้วก็เป่าเสร็จผมออกนะคะ ตรงคอตรงอะไรเงี้ย เราทำความสะอาดให้สะอาดเลยนะคะ และการใช้วัตต์ของเขาก็อยู่ที่ 4,000 ถึง 6,000 วัตต์ก็ได้ ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะ 3 ตัวนี้นะคะ ในการตัดผมนะคะ นี่ก็คือการขึ้นทรงขึ้นไป และนี่ก็คือการใช้ในการตัดรองทรงต่ำนะคะ และนี่ก็คือการซอยผม ตัวนี้ก็ขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะนี่ โอเค 3 ตัวนี้นะคะ ขาดไม่ได้นะเพื่อนๆ และที่ขาดไม่ได้นะคะ ที่ช่างมีนาต้องมีเลยก็คือแปรงกลมนะตัวนี้นะคะ ในการเซ็ตผมให้มีความทุยๆมีวอลลุ่มนะการใช้หวีนะคะ เราต้องมีหลากหลายในการเลือกในการไดผมให้ลูกค้า ผมแข็งเราจะใช้แปรงไหน ผมบางเราจะใช้แปรงไหน อันนี้นะคะใช้สำหรับผมบางนะคะทุกคน โอเคค่ะเพื่อนๆ และอุปกรณ์นะคะ ในการตัดผมชายนะคะ มันก็สำคัญมากๆเลยนะคะสำคัญเลยนะคะ เวลาเราตัดผมให้เก่งนะคะ อุปกรณ์เราก็ต้องดีนะคะ ถ้าอุปกรณ์ไม่ดีนะคะ การตัดผมมันก็จะยืดเวลาในการเป็นเร็วคือช้ามากๆนะเพื่อนๆ
และสุดท้ายนะครับก็ให้ช่างมีนาฝากถึงช่างใหม่นะครับที่เริ่มเรียนตัดผมนะครับมีอะไรฝากถึงน้องๆช่างใหม่หรือพี่ๆช่างใหม่กันบ้างครับ
โอเคค่ะสำหรับช่างใหม่นะคะ ที่เข้าในวงการนี้นะ อุปกรณ์นะสำคัญเลยนะคะ ต้องดีนะคะ และก็ต้องคมด้วย แล้วก็ข้อ 2 ก็คือฝึกบ่อยๆนะคะ ตัดบ่อยๆ แล้วก็ดู YouTube เยอะๆนะคะ เอาเทคนิคจากพี่ๆน้องๆที่ลงใน YouTube นะคะ เอามาเป็นของเราได้นะคะ เป็นเทคนิคของเราสไตล์ของเรานะคะ